ชนิดน้ำใช้ได้ทั้งชายหญิง
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม
Once again, Thailand. สนับสนุนโดยอิชิตันออร์แกนิกกรีนที เกมเหมียวซิ่งวิ่งสู้ฟัด ทีมสองคนที่ต้องผ่านอุปสรรคบนรถเข็นแมวเหมียว พวกเขาต้องผ่านด่านอุปสรรค เริ่มจากผ่านโค้งกล้วยหอม ตามด้วยเนินแตงโมวนรอบวงกลมโดนัทไปยังกับดักหนู ลงไปตามทางหนังสือเล็กใหญ่ และข้ามเปียโนแยกร่างไปผ่านทางวิบากไปยังกำแพงซิกแซก และทรงตัวให้ดีเพื่อผ่านก้างปลาย่างไป ทีมใดผ่าน9อุปสรรคด้วยเวลาที่ดีที่สุด จึงจะถือว่าเป็นผู้ชนะ ผู้แข่งขันคู่แรกของเรา คุณวัชรบดี รังสีสุริยันหรือคุณโจจิอายุ 42 ปี อาชีพครูสอนศิลปะป้องกันตัว มากับคุณธนชพร ยิ่งยศกำจรชัย หรือน้องน้ำอายุ 16 ปี ยังเป็นนักเรียน
ออกตัวมาแล้วครับ
ครับ
ต้องเรียกว่าครูโจจินะครับ
ครับ
ครูสอนศิลปะป้องกันตัว
โอ้โหทักษะเยี่ยมครับอย่างนี้
ใช่ครับ น้องน้ำเป็นคนนั่งนะฮะ
ครับนั่งนิ่งครับ
เพราะฉะนั้นน้องน้ำมั่นใจได้เลยครับเพราะครูโจจิจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
แต่ดูสีหน้าไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับ โอ้โห
ร่างกายแข็งแรงดูครับ
โอ้โหแข็งแรง
ว้าวยังไงครับ
แข็งแรงครับ
ใครลืมปิดฝาท่อไว้
โอ้ ครูโจจิพาน้องน้ำของเราเข็นผ่านแต่ละด่านได้อย่างสวยงาม และกำลังจะเข้าด่านวงกลมโดนัทอยู่แล้วเชียว แต่ดันประมาทเกินไปหน่อย เลยก้าวพลาด ลื่นเปลือกแตงโม หัวทิ่มตกลงไปเลย
พี่โจจิมาไวมากนะเลี้ยวโค้งดีขึ้นเนินสวย แต่ว่าสะดุดเปลือกแตงโม
เป็นไง ผมมั่นใจเกินไปแล้วก็
กำลังจะเข้าโดนัท
ประมาทตรงนี้
มันแรก
มันเล็ก
มันต้องขึ้นมีดไงถูกไหม
คือมันเร็วไม่ได้
เนาะ
ถูกป่ะเพราะว่ามัน slope ลงแต่คือพื้นที่รองรับเราอยู่เนี่ยมันเล็ก พี่ก็ฟับเลย
มาเร็วมากตั้งใจ
ผม
หล่นไปข้างนอก
เรียกประกันเลย
น้องน้ำเป็นยังไงบ้างเจ็บไหม
ไม่
ไม่นะ
แต่
น้องน้ำดูได้เปรียบเพราะว่าน้องน้ำตัวเล็ก
น้องน้ำไม่เป็นไรพี่ทำดีแล้ว
โอเคครับ
แต่เห็นเมื่อกี้เสียงเชียร์เนี่ยมั่นใจมากเลยนะก่อนขึ้นเล่นเนี่ย พอเล่นจริง
เชียร์คู่ที่แล้ว
คว่ำไปตั้งแต่ด่านสอง
คู่ที่แล้วก็เพื่อนกัน
เพื่อนกันอ๋อ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้คราวหน้าเล่นใหม่ไหม
แน่นอนครับ
แน่นอนครับโอเค
แล้วขอฝากให้ผู้เข้าแข่งขันท่านอื่นหน่อยว่า อย่าทำอะไรแบบเราหรือควรทำแบบไหนที่จะพิชิตด่านทั้ง9ไปได้
ต้องเต็ม
จริงจริง ผมมั่นใจเกินไปนะครับเพราะว่าจริงๆคือว่าผ่านแน่นอนแต่ว่า ผมไปพลาดเองขาเหยียบ
โอเค
ครับ
แต่ว่าต้องลดความมั่นใจสักนิดนึง
ยังไงก็ขอให้ เอาชัวร์ๆไว้ก่อนนะครับพอพลาดแล้วเสียดาย
โอเค
เสียดาย
น้องน้ำน้องน้ำน้องน้ำ
เขาหน้ามาแข่งใหม่
ถึงคนนั่งข้างบนบ้างคะ
ก็
นั่งนิ่งๆเงียบๆประคองตัว
ก็ช่วยด้วย
ช่วยอะไรคะ
ช่วยคนเห็นแบบเอียงซ้ายเอียงขวาคอยบอก
อ๋อคอยบอกนะบอกทางนะครับนี่ผู้ฝากบอก
ค่ะ
ผู้ต่อไปนะขอบคุณมากครับพี่โจจิกับน้องน้ำสวัสดีครับสวัสดีครับ
คู่ต่อไปคุณอุดมนินดำหรือคุณดมอายุ 53 ปีอาชีพพ่อบ้านมากับคุณจิราพรดีวิจิตรหรือคุณจอยอายุ 22 ปีอาชีพนักศึกษา
อ่ะเป็นยังไงมากำลังจะแข่งจริงแล้ว
ตื่นเต้นไหม
ไม่ตื่น
โอ้โห
เราต้องทำสมาธิพยายามทำ
น้องจอยบอกตื่นดีมาก อย่าทำลายสมาธิคุณลุงนะน้องจอย
มีแผนการยังไงบ้างครับระหว่างการสื่อสารระหว่างคู่ใครบอกใครหรือยังไงบ้างไหม
ก็เดี๋ยวค่อยๆบอกน้องเขา
เอาลุงบอกน้องเหรอ
เข็นด้วยบอกด้วย
น้องเป็นคนเข็น
ไม่บอกเนี่ย
ไปนั่ง
เงียบๆไม่ต้องพูดอะไรเงียบๆไม่ต้องพูดอะไรลุงเข็นเองเพราะว่าเดี๋ยวพูดไปสมาธิแตก
คิดว่าด่านไหนยากที่สุด
ก็คิดว่าก็ยากทุกด่านฮะ
ทุกด่านแล้วคิดว่าจะไปถึงด่านไหน แต่แล้วเหมือนอวยพรไม่ค่อยดีเนาะผมก็ต้องเอาให้ถึงนะ
พยายามทำให้ได้ดีทุกด่าน
โอเคเอาใจช่วยละเอาใจช่วยขอให้ผ่านด่านทั้ง9ไปได้
น้องจอยมีอะไรจะพูดไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มีนะเหมือนจะพูดถึงตัวพี่กลนะครับ
พี่พูดแทนได้ป่ะ
ได้ค่ะ
อย่าสร้างภาระให้คุณลุง โอเคนะครับเอาใจช่วยช่วยนะครับอยู่ข้างล่างนะครับโอเคครับชนะครับ
ครับผมครับ
เริ่มเกมครับ